องค์ชาย แต่ว่า มีอะไรอีกอย่างนั้นเหรอ กระหม่อมเสียใจ ที่ต้องกล่าว
สำรวจแล้ว
พิธี
นะ
ครั้งนี้
สำรวจรอบบ้านแล้ว
ถูกพญามารเล่นงานจนสูญสิ้นพลังศักดิ์สิทธิ์แล้วนะเจ้าค่ะ
ไอ้หนูฟอร์จูนเออรู้จักชื่อด้วยว่าชื่อฟอร์จูนเหรอลูก หนูฟอร์จูนเหรอลูก พันธุ์อะไรเนี่ย ต้องไงป้าป้ามึงถามเจ้าของว่าเขาพันธุ์อะไรเนี่ยฟอร์จูนเนี่ยเหมือนมันเหมือนชิวาว่าชิวาว่าขนยาวเหรอลูกนะ ใช่ไหม <laughs> อะไรใช่ใช่ชิวาว่าขนยาวเหรอลูกนะเปิดเปิดพัดลมให้ฟอร์จูนนะฟอร์จูน ขี้ร้อน นะ ฟอร์จูนขี้ร้อนเหรอลูกหนูขี้ร้อน เปิดพัดลม ฟอร์จูนขี้ร้อน เปิดพัดลม ไอ้หนูหมาไอ้หมาน้อยเนี่ยหมาน้อยเนี่ยฟอร์จูนหมาน้อยเนี่ย ขยับขยับขยับ นอนนะลูก ยังอันนี้อยู่ยังตื่นสถานที่ใหม่ หนูตื่นสถานที่ไหนอ่ะ หนูตื่นเหรอลูก ลูกสาวฟอร์จูนเหรอ ชิวาว่าขนยาวชิวาว่าขนยาวเหรอ ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรว่าถามพ่อมึงพ่อก็ไม่รู้เรื่องเลย นะแม่มึงก็ไม่รู้เรื่องเลย แต่มันเหมือนชิวาว่า เหมือนหมาหน้านิดน่ะ นะชิวาว่าเออใช่ไหมเนี่ย นะเพื่อนๆช่วยดูที่มันพันธุ์อะไรแล้วเนี่ย นะไอ้หนูเนี่ยไอ้หนูมันพันธุ์อะไรวะ ไอ้หนูมันพันธุ์อะไรวะเนี่ยหนูมันพันธุ์อะไรวะเนี่ยโอ้โหเอ้ยแบวแบวโอ้ยแบวแบว โอ้ยแบวแบวเหรอลูก พันธุ์อะไรก็ไม่รู้ชิสุเหรอ ชิสุชิแสะอะไรก็ไม่รู้เขาอะแต่มันไม่ใช่บอม บอมลูกกระตาไม่สวดอย่างนี้บอมลูกกระตาไม่สวด นะ พันธุ์อะไรเดี๋ยวต้องให้ต้องถามผู้ใหญ่พันธุ์อะไรนะผู้ใหญ่ ฮะ หมาพันธุ์เขาเพาะพันธุ์ขายตัวเจ็ดพัน นะเขาให้เขาให้มาเลี้ยงเนี่ย เดี๋ยวรอตัวผู้ รอตัวผู้รอรอรอน้องมัน น้องมันเพิ่งออกได้สองอาทิตย์ นะยังไม่หย่านมนะ ยังไม่ออกสองอาทิตย์จะได้เอามาเลี้ยงเป็นเพื่อนกัน